กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ข้อยลืมใส่แมส
เอฟซี เนาะ แล้วก็มื้อนี้เฮาสิมาซื้อของเนาะอยู่ที่ตลาดบ้านหนองหอยเนาะ
แม่น มื้อนี้เราสิมาซื้อของพ่อแม่พี่น้อง
เพราะว่าฮะ
จะถือ ถือกล้องแป๊บหนึ่ง ถือปิดมาหาข้อย สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เนาะ เดี๋ยวข้อยลืมแมส
อ๋อ ลืมใส่แมสเฮาสิมาซื้อของเนาะพี่น้องเพื่อสิสิไปกินหมูกะทะเพราะว่าเราได้ออกเงินกัน
เราออกเงินกันเด้มื้อนี้เพราะว่า
คนคนละเท่าไหร่วะ
ห้าสิบ
คนละห้าสิบหรือว่าคนละอ่าร้อยร้อยกว่าๆเนาะบ่ถึงสองร้อยเนาะพี่น้อง
แม่น
ประมาณคนละร้อยหกสิบบาทเนาะ
ไป เดี๋ยวเราสิเข้าไปซื้อกันเลยเนาะ เพราะว่าน้องอั๋นมากับปีใหม่สองคน มื้อนี้เรามาตลาดหนองหอยเนาะ
แม่น
ตลาดหนองหอยก็เราเคยมาอยู่
เคยมาอยู่ไกลไกลเติบเนาะจากบ้านเราเนาะ
ไกลเติบ ไป
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลย
มาเลย
ไปเนาะเข้าไปข้างในซื้อหยังก่อนนะซื้อลูกชิ้นให้แม่เจ้าก่อนบ่
ซื้อลูกชิ้นให้แม่ข้อยก่อนก็ได้
ถามเบิ่งก่อนเนาะ
ถามเบิ่ง
อู้ผักตังโอแบบใดว่าแม่เจ้าเลาสิเอาลูกชิ้น
แบบถุงใหญ่ แบบหลอดใหญ่จ้ะนะ
แม่นบ่
แล้วก็แบบอีกแบบหนึ่ง
ถุงเท่าไหร่นี่เท่าไหร่นี่ สิบห้า เก้าห้า
ซาวห้า
เอาอยู่บ่
เลาว่าถุงซาวสี่
แล้วก็แบบใดเนาะ
แบบนั้นบ่มี แบบที่เลาบอกหั้นบ่มี
บ่มีบ่
หือ
เดี๋ยวไปหาซื้ออันอื่นก่อนปะ
ไป
จังมาอันนี้หอยแครงก็มีด้านโอ้เดี๋ยว
มื้อนี้งบเรามีแต่สองแสนห้าเนาะ
เออ
ไป เดี๋ยวเราไปซื้อ
ซื้อซี้นปะ
ไปซื้อชิ้นก่อน
ใหญ่เติบเลยตลาดหนองหอยเนาะ
ถ้าเรามาช่วงแลงหั้นมันคนสิหลายเนาะ
อืม
แต่ว่าเรามาช่วงเพลมันคนบ่หลายพ่อพี่น้อง ไปซื้อ
เอาอยู่นี่ได้บ่
เอาอยู่ไสก็ได้
ขายโลจั่งใดนี่
สี่สิบห้า
คัน ตัวนี้โลเท่าไหร่ก่อน
โลสี่สิบห้ากินสดโลห้าสิบ
เอาเอาแบบนี้ สองโลเอาสามสันสองโล
สองโลเนาะ
โลหนึ่งสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
ประมาณเท่าไหร่วะร้อย
เดี๋ยว
ร้อยกว่าๆเนาะ
ข้อยสิขึ้นให้เบิ่งในคลิป
โอ้ย
แม่ฝั่งไทยเขาจะขายแพง
เขาขายแพงอะติโลบ่แม่นโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ร้อย สองร้อย เดี๋ยวยังนอนตื่นได้
จ่ายจ่ายเงินเนาะ
แสนหกสิบพันกีบ
เก้า บ่แม่นตัวนี้ห้าสิบ
ตัวนี้หา
เออ
หาซื้อ
เออบ่ โลครึ่งห้าสิบกับซาวห้า เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้ากับเก้าสิบเป็นอั่นแสนหกสิบห้า
แสนหกสิบห้า
แสนหกสิบ
ไป มาเดี๋ยวข้อยถือ
หนึ่งแสนหกสิบห้าประมาณจักร้อยอะหลายร้อยเติบเนาะ
แม่น
สามร้อยกับแสนหนึ่ง สี่ร้อยกว่า
ฮัลโหลว่าจะได้
สามโล
เออใครแค่ไหน จะได้
อันนี้โลจังไหนนี่
โลสามสิบสามสิบห้า มันจะได้แน่ นี่ก็ได้
ไป
แล้วก็ สอง
สิเอากระดูกหมูอีกบ่ โอ้ เงินทอน
เดี๋ยวได้เอาบ่เอาบ่กระดูก
ว้าวพอแล้ว ซื้อผักปะ
ไป
นี่ได้พักยาจะเฮ็ดกินดาดบ่ลูก
แม่น
ด้วยด้วย ของแม่เอาให้มีเฮ็ดมีหยังเนี่ยลูก
ผักอันนี้โลจังไรนี่
เจ็ดพันลูก
เอาสองโลเนาะ
อืม สองโล
เอาเดี๋ยวพักได้ดีลูก เอาใส่ให้เอานักๆลูกเด้อเอาตัวนักลูกเอาตัวแซ่บลูกอืมนี่ไม่เท่าเรื่อง
เพิ่งเราว่าจะสองโลค่ะ
ยังลูกโอ้ยของพอสองโลจึงฮอดลูก
เบิดได้น่ะ วะ
ไม่ได้สิว่าอันนั้น
<laughs> อย่าว่ามัน
ฟองใส่เบิ่งเหรอ นี่คือที่นี่
เฮ็ดเค็ม
ลงไปลงไปมากกูจับของไว้หนึ่ง
เห็ดถุงเท่าใด
ที่ว่าที่ละมาตรฐานนี่มันหลาย
ถาม
เฮ็ดถุงเท่าไหร่นี่
หาพันดู
มีสามถุงบ่
มีมีหลายหลายเป็นแก๊ส
โอ้มีหลายๆเอาจักเอาจักถุงอัน
ไม่เท่าตืม
เอา
เอาถุงสี่พันก็บ่ได้บ่
แก๊ส บ่ได้ลูกไม่เท่าซื้อได้เงินสองร้อย
ต่อต่อเนาะเนาะแล้วว่าบ่ได้แต่กำไรน้อยเนาะพูดบ่ได้
โอ้ยดีแห่งตลาดใหม่แห่งแห่งแห่งกูอยากเล่นแท้
บ่
ตลาดแห่งใหม่สับนั่งเบิ่งคนเดียว
เบิ่งแล้วตลาดเล่าเฮืองหั่นเนาะ
เออกูแห้งไปตอนเช้าโดดมันใหม่
โอ้
นี่ดู
พอเห็นอยู่แน่นี่เอาเอาหาธง
โดยอยู่หกทงออกทงหนึ่ง
โดย
เออเออเอาไปโลดเจ้าโลดเออสิบสี่พัน
ครับอันนี้เนาะ
เออโลละทงทงแต่โล
ส้มโอขายจังไดนี่
ฮะตัวนี้มัดสองพันลูกสามอันเอาให้สี่มัดหาพันได้ก็ได้
มาเท่าไรนี่ อ่าสี่มาห้าพันโดยเอาหาพัน
เอาหาพัน เออ เอาบ่พักบอกบูมเออโลสิบสี่
ผักบงเอาอยู่บ่
บอ
ผักบุ้งเอาจัก เอาหน่อยหนึ่ง
มันบอกให้กูงงหันหันหันให้เงินนะบักหันหัน
สองมัดเท่าไรนี่ผักบง
พักพวกมันบ่
มัดเท่าไร
โลหกพันลูก
บ่ได้ขายเป็นมัดบ่
มัดก็ขาย
มัดเท่าใด
มัดจังได
สามพันห้าพันก็ได้สองพันไก่ลูกเออพ่อบ่
สามพันห้า
พอแล้ว
พักโฮมเจดู
บ่เอาแล้วพอแล้ว <laughs> ผักขมอยู่บ้านมีอยู่
เขาหาซาไปทางไหนของหมู่บ้าน
โดย
เส้นดอนลูกเส้นดอน
เส้นร่อนเอาจากถุงอันถุงหนึ่งเนาะ
สุภาพเดี๋ยวผมจะขายเครื่อง
ถุงหนึ่ง
เส้นร่อนเอาถุงหนึ่ง
ถุงหนึ่งบ่คือสอง
ถุงเท่าใด
เขาพี่นางตายอยู่ ถุงหกพันลูก โมแมนบอกเพื่อนนี่กูที่ลูกตายอยู่กูว่ากูว่าหาว่าขายดู
พอแล้วเบิดแล้ว
เดี๋ยวสิได้สุฟังดู
โดย
สิบตัวนี้เศร้าหาเนาะหาทงเนาะลูกเนาะ
อาหารเช้าหาบวกหาสองโล
เออเศร้าหาเศร้าหามาใส่สิบสิบสี่ลูก
แม่น
ก็เป็นสามสิบเก้า
เก้า
เออสามสิบเก้า
บวกอีกห้า
เศร้าหามาใส่สิบสี่ตัวนี้เศร้าหาก็เป็นสามสิบก็เป็นสามสิบเก้า
เลย
สามสิบเก้ามาใส่หกก็เป็นสี่สิบสี่สิบห้า
สี่สิบห้า
สี่สิบห้ามาใส่อันห้าก็เป็นห้าสิบพันลูก
เลย
แก้วเอาบ่
พอดีห้าสิบพันพอดีเนาะ
แล้วบัดนี้ตั้งสายหาพันหาสิบห้าพันลูกเอาบ่แจว
ห้าสิบห้า
เจ้าบ่เอา ตำเอง
ฮะ
จะตำเองเกี่ยว
ถ้าทำเองก็มีบุตรดิน
บ่ เราสิเอาแจ่วอันนั้นเนาะ ขวดใหญ่
นี่แจวกับพุกยังก็มีนั่นลูกพุกสิบพัน
ผมเอาคนใหญ่ให้เขากระดูก
เอาถ้าซื้อแจ่วนะ
ตัวใหญ่สามตัวหน่อยสองตัวนี้เท่าไหร่สามพันเอาใส่ขึ้นบนเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ลูกตัวไหนสิบสี่สิบสี่สิบสี่ก็เป็นสิบเจ็ดเท่าสามขอบใจบักหน้าเอาบ่
อ่ะ
ห้าสิบห้ากับเพื่อนสี่สิบหาเนาะลูกน้องโชคดีเดินทางปลอดภัย
ไป
อีกอ่ะ
เหลือแต่น้ำแจ่ว เดี๋ยวเราสิไปซื้อน้ำจิ้มอีกเนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำจิ้มเราทันได้ซื้อ ปลาปลาดุก
เออหันเด้
ขวดใหญ่บ่มีบ่
อันเด้ขวดใหญ่แต่ว่าแม่นบ่อัน
เอายังเด้
ขวดเท่าไหร่นี่ล่ะ
เออนั่นดิ
ตัวนี้บ่ได้สามสิบสอง
สามสอง
โดยแม่น เฮ้ยทอยเงินเนี่ยสองพัน
สามสิบสอง
ขวดขาย
ขวดหนึ่งเนาะ
อืม
โดยบัว
เอาขวดหนึ่งล่ะ
เอาขวดไปให้แหน่อันหนึ่ง
เอาตัวหา
มันเหลืออยู่แต่ว่านอนอยู่เรือนเรากินแต่เทื่อ
เออ เหลือบ่บ่เหลือ
พอบ่ขวดหนึ่ง พอแล้วเนาะ
เอาเงินมาเลย
ไป
เอาขวดใหญ่สองเลยเนาะ เดี๋ยวก่อน ขวดใหญ่สองเลยซะ
เอาขวดใหญ่มาสองฮะ
ย่านมันบ่พอกินเนาะพ่อพี่น้องว่าคนในบ้าน
คน
คนในเรือนเรามันหลาย
มันก็หลายเนาะ
เนี่ย
ก็พอดีหั้นแหละ ถามเพิ่นเบิ่ง ตอนนี้เรามาซื้อกระปุกเนาะพ่อพี่น้อง
โอ้กระปุกหน่อย
พาปีใหม่มาซื้อกระ
ซื้อกระปุกไปใส่กวนมะขามที่เขาเสร็จมะขาม
แม่นไป เบิ่งในช่องบ๊อบบี้ปีใหม่เนาะ
เอาหยังเนี่ย
คลิปเฮ็ดกวนมะขาม
ใส่ซื้อกระปุก มีมีกระปุกแบบนี้มีน้อยกว่านี้อยู่บ่
อืมมันจะเป็นหนา หนาสี่เหลี่ยมถ้าเป็นหนานี่แม่น
อ๋อ
อืมมีซ้ำนี่แล้วก็ซ้ำนี่ ซ้ำนี่ เอาซ้ำนี่บ่ดีไป
มันมันอยากใหญ่โพด
ง่ายจะต้องเอาตัวนี้
ตัวนี้นี่
อืม
ปุกหนึ่งใครจะได้นี่
หกห้า
ปุกหกพัน
มีสามหก
น้อยน้อยสุดบ่นี่
แม่น เอาสามเอาจักอัน
เอาสองอัน
สิบสองพัน
ไป
เดี๋ยวเราสิเมือเลยบ่หรือว่าเราสิไปไสต่อ
ไปรออีกก่อนนิดนึง
ไป
ไปรออีกก่อนนิดนึง
ว่าสิเมือเลย
สุดตลาดเลยเนาะ
สุดแล้ว เจ้าสิไปซื้อหยัง
เบิดแล้ว มันบ่มีกระปุกน้อยแนมหากระปุกที่มันน้อยกว่านี้หั้นนะ
โอ้ แบบส่ำกระปุกใส่น้ำจิ้มหั้นบ่ กระปุกน้อยน้อยหั้น
เออ อยากได้อยากได้ขวดแก้วหั้นนะมันหักบ่มีขวดแก้วน้อยๆ
ไป
เอาบ่ปลาหมึกอัน
พ่อแล้วบ่พ่อแล้วบ่เจ้าสิบ่
พอแล้ว
ปลาบึก
โดยโดยสุดที่
โลสามห้าแต่ว่าเนาะปลาบึกเนาะ
เอาบ่อันปลาหมึก
เอาเลยนะ เอาโลหนึ่ง
ปลาหมึกขายจั่งใดนี่โลสามสิบเอาโลหนึ่งเนาะ
อืม ปลาหมึกใหญ่
เอาน้ำแข็งมาใส่นี่ละอัดถุงลงมา
อืมปลาบึกน้อย
เอาโลหนึ่ง
อืม อันนี้หอย หอยแครง ไป
งามเนาะมาจากไหนนี่
ทางซ้ายว่ามาสองสามมาหา
สามมัด
ซื้อได้ได้ซื้ออีกเพราะว่าเพื่อความหอมความหมัก
ไป
บ่ได้ซื้อบ่ลูกศิษย์ให้แม่จ้ะ
มันบ่มีเลาว่าบ่ซื้อก็ได้
โอ้ไปเดี๋ยวเราเมื่อเลยเนาะ
แม่นไป
พอแล้วส่ำนี้
พอแล้วของเรา เดี๋ยวเราสิกลับก่อนพ่อพี่น้อง มันก็ไกลเติบ เพราะเราสิเมือเราสิเฮ็ดกินเลยเนาะ
แม่น
เราก็ต้องฟ้าวกลับเมือแหน่
เมื่อใดก็เมื่อเฮ็ดกินเลยเนาะพี่น้อง
เอาอ่อนไทย
แล้วก็ตอนนี้เรามา
มันเขาว่ามันไปเขา
แล้วเนาะปีใหม่เนาะ เราเอาของมาหลายเติบ
แม่เนาะพี่น้อง
มื้อนี้เราเบิด
ปีเอามาสบายดีก่อน
เราซื้อของเบิดประมาณ
สวัสดีครับผม
เอามาเอาน้องโอนมาสบายดีสิจบคลิปแล้วนี่ โอ้ยตัดผมใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสบายด
อ่ะน้องอ้นสบายีดี
สบายดีเบิ้ง
สวัสดีครับเบิ้ง
สบายดี
นาน
สบายดีวันนี้
เดี๋ยวเนาะพ่อพี่น้องเฮาหันสิเฮ็ดหมูกะทะแล้วก็คลิปให้มันยาวมันก็ยาวเลยเนาะพ่อพี่น้องก็สิไปถ่าเบิ่งเนาะคลิปสิ
คลิปหน้า
คลิปหน้าสิแยกกันนี่แหละสิลงติดๆกันเลยพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจ
มันเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ
ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพ่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอั๋นเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี